สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นำเสนอรายการ minecraft Q-Biz นะครับ โอเคแป๊บนึงครับ เราจะมาสำรวจถ้ำกันนะครับว่ามีอะไร เดี๋ยวตอนนี้กลับบ้านก่อนนะครับแม่ โอ้ยขนแกะเพียบ เฮ้ยหมูเข้ามาได้ไงอ่ะ นี่ครับจุดเริ่มต้นของพวกเรา ผจญภัยนะครับการผจญภัยคือจุดเริ่มต้น ผมจะเดินทางไปตามชีวิตผมครับ วัว
โอ้เจอ diamond
อ๋อส่วนนั่นนะครับก็เป็นเพื่อนผมเองครับเขาชื่อว่าซอมบี้ครับ ออกไปไม่ต้องมา เขาตายตั้งนานแล้วเนี่ย อู้ธนูตกครับ ไม่รู้ เอ้ยจะเมื่อกี้อ๋อ เจอศัตรูแล้วครับ โอ้ย โอ้ยเกือบแบบโอ้ย
แล้ว
เราต้องยิง
มันจะมีโพ diamond ได้ไงในเซิร์ฟนั้นน่ะ มันจะมีโพ diamond ได้ไงในเซิร์ฟนั้นน่ะ
โอ้รู้สึกมีใครเรียกผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มันจะมีโพ diamond ได้ไง
ครับ วันเดือนปีเกิดด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเขียนผิด มาแล้วครับ เรานะครับจะโชว์ความเท่ของผมให้ดูนะครับ ดูนะครับโอ้ยอุ้ยไม่ได้เท่แบบนี้ครับ เท่แบบนี้เองครับโอ้ยโอ้โหตาย <laughs> ตายครับ
แบ็คก็ไม่ได้
ฮะ ทำไมมีอะไร มีอะไร มีเหตุใดมีอะไร <laughs> โอ้ โอ้ยเก็บ แป๊บนึงนะครับ สี่พยางค์อะไรล่ะครับเนี่ย โอ้บังไม่ได้เสียดาย ได้เลยผมอึ้งแน่ จะได้เห็นจริงไหมเนาะ ได้แล้วครับไหนครับไหนครับไหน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 ครับไหนไหนไหนโอ้โต๊ะชาร์จขอหน่อยครับ เอาให้หน่อยครับขอหน่อยครับ
เฮ้ยทำให้หน่อยอ่ะทำได้ไงอ่ะ
อ๋อ เนี่ยโต๊ะเอ็นชาร์จเหรอครับเดี๋ยวผมจับตำแหน่งแป๊บหนึ่งนะครับ
ทำได้ไงอ่ะ
เอาเตียงนี้ออกครับและเป็น ที่วางโต๊ะเอ็นชาร์จครับ อุ้ยลืมเลย แล้วก็
ทำได้ไงอ่ะบ้า
โอเค เฮ้ยทำไมแกะมาข้างในได้อะ เฮ้ยแกะมาได้ไง
สทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยบาสทำตู้หนังสือก่อน
แต่ว่าไม่มีเลเวลละสิ
ก็นี่ไงยังมีอยู่ เก่งเอ้ย เดี๋ยวเก็บของแป๊บ
ทำยังไง มาเมื่อไหร่ มาตอนไหน
โอ้ยอะไร อะไร มีอะไร ฮะ เนี่ยเหรอ เอาไปดิ <laughs> เข้าตัวเราอีกแล้ว อ่ะ เอาไป ต้องให้ได้หลายๆอัน คุณนอนทำอะไร น่ะ อยู่นู่นน่ะ อยู่บนกล่องค้า เอ้ย ไม่ ก็ไม่เป็นไรครับ ไหนครับ หนังสือเอามาให้ผม เอามา เอามา เอามาสิ เอาแล้ว ไหน บาสเอามาเร็วหนังสือเนี่ย เอาเร็ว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  โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน part 3แล้วครับ สวัสดีครับ